เอาละครับมาช่วงสุดท้ายของขยายข่าวนะครับยังอยู่กับอาจารย์เจษฎานะครับพูดคุยกันต่อครับการประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ที่ช้านะครับทำให้ประเทศเสียประโยชน์จากโอกาสทางธุรกิจในการใช้ สี่จี หรือเปล่าครับเพราะ หนึ่งพันแปดร้อย นี่เขาบอกว่ามันเหมาะสมที่สุดการใช้ สี่จี ถูกต้องไหมฮะ
ก็
พอเราพอเราช้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าวโหโอกาสทางธุรกิจมันมันเสียหายไปเยอะหรือเปล่าหรือยังไง
นั่นนั่นก็คือมุมมองของคนที่เป็นธุรกิจถูกไหมครับวันนี้เราสนใจว่าเราเราถ้าสนใจที่ตัวหลักเป็น สี่จี ทำยังไงให้คนมี สี่จี ถามว่าวันนี้เรามี สี่จี ใช้หรือยัง มีแล้วนะครับคลื่น
มีฮะ อืม
สองพันหนึ่ง เนี่ยมันทำ สามจี ได้ได้ สี่จี ก็ได้
ครับ
ผู้ประกอบการบางรายลงทุน สี่จี บนนั้นแล้ว
ครับ
คราวนี้ย้อนกลับมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย ประมูลช้า
ฮะ
ทำให้หมดโอกาสในการใช้ สี่จีคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับ ฮะ
คราวนี้ประเด็นก็คือวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้ามันว่างเนี่ยผมประมูลไปโดยไม่สนใจอะไรเนี่ยมันทำได้เลยถ้าประมูลช้าลงเนี่ยโอเคนั่นคือความเสียหาย
อืม
แต่วันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมีคนอยู่บนนั้น
อืม
แล้วมีแต่คนบอกว่าให้ไล่คนกลุ่มนี้ออกไป
อืม
ซึ่งคนวันนี้อย่างที่ชาร์ตที่เมื่อกี้คนที่กินมะม่วงเขาอาจจะให้ผลกำไรตอบแทนทางกำไรน้อยแต่เขาก็ต้องมีสิทธิ์บนพื้นดินอยู่
อืม
ผมจะทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ยังสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนั่นคือประเด็นความสำคัญมากกว่าวันนี้เรารู้ไหมว่าใครที่อยู่บนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย คนที่อยู่บนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย หาได้ประโยชน์จากคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ที่พร้อมจะไป คลื่น สี่จี
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังต้องการใช้ สองจี อยู่มีอีกหลายคนที่ไม่ได้ต้องการจะไป สี่จี
เขาก็ยังมีความสุขกับการใช้สองจี
สมมติการใช้สองจีอยู่เขาอยู่
ของเขาอยู่
นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันมันมันค่อนข้างจะผมอาจจะเลยไปถึงว่าต่างประเทศเขาไม่ได้ทำอย่างนี้กัน
มาต่างประเทศเขาทำไงฮะอาจารย์นะพูดถึงต่างประเทศนะ
ในต่างประเทศอ่ะวันนี้ด้วยด้วยกฎหมายที่ออกมาที่มันมีความคลุมเครือ
ฮะ ครับ
กฎหมายบอกว่าให้ประมูลเมื่อจบสิ้นสัมปทานก็ไม่ให้บริการต่อแต่ให้ประมูล
ครับ
แต่ช่วงระหว่างที่กำลังจะต้องประมูลเตรียมการประมูลเพื่อให้เกิด
ฮะ
transition เนี่ย
ฮะ
กฎหมายได้พูดไว้ว่าทำอะไรแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสนสนใจในเรื่องการประมูลเป็นหลัก วันนี้ได้ข้อเท็จจริงก่อนว่า
ฮะ
เขาให้เรื่องการจัดสรรคลื่นความถี่เป็นหลัก
ครับ
ในต่างประเทศหลายประเทศแม้กระทั่งพม่าเองที่เพิ่งมีโมบายเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้าคุณได้ license ไป
อืม
คุณหมดไปสิบห้าปี
ครับ
คุณมีสิทธิ์ต่อรองกับรัฐบาลหรือคนที่จัดสรรคลื่นความถี่ว่าจะต่อได้อีกสิบปีแต่ว่าต้องมีค่าธรรมเนียมเนี่ย ต่อรองว่าได้จะใช้งานได้หรือเปล่าบนคลื่นความถี่เดิมเพราะเขา
อืม อืม
concern ในเรื่องของความต่อเนื่องในการลงทุนความต่อเนื่องในการใช้บริการ
อืม
เขาก็เป็นลักษณะสิบห้าบวกสิบ
อืม
แต่วันนี้ซึ่งภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า อาร์ เอฟ อาร์
ครับ
Right of First Refusal
ฮะ
สิทธิอันดับแรกในการที่จะปฏิเสธ
ครับ
ถ้ารัฐเก็บแพงบอกผมไม่ให้บริการต่อแล้วผมเลิก
อืม
แต่ถ้ารัฐเก็บในราคาที่เหมาะสมเจรจาตรงอ๋อสามารถต่อได้ต่อเนื่องได้เฮ้ย
หมายถึงผู้ประกอบการใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ มันก็จะสามารถสามารถให้บริการได้ต่อเนื่อง
ฮะ
ซึ่งซึ่งผมก็จะบอกจากครั้งที่แล้วมาว่ามันไม่ใช่คลื่นความถี่ทุกคลื่นความถี่เหมาะสมกับการประมูล
ครับ
มันมีคลื่นความถี่ที่มีความหลากหลายมีลักษณะที่ต่างกันโดยเฉพาะคลื่นพันแปดบอกว่าจะเอาประมูลลูกเดียวโดยไม่สนใจอะไรเนี่ย ทำได้ ถูกกฎหมายด้วยแต่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
อืม
มันมันผมว่ามันไม่ใช่
อ่ะแล้วสุดท้ายยังไงครับคืออันสิ่งที่เราทำออกมามาตรการเยียวยานี่คือมันขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญหรืออะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่ ไม่ไม่ได้ขัดครับ
เพราะมีบอกว่ามันผิดหลักการของ รัฐธรรมนูญและกฎหมายนั่นหมายความว่าถ้าสัมปทานหมดลงคุณจะมีหน้าที่คือคุณจะต้องทำการ
ผม อันอันนั้นเป็นนัก
ประมูล
ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่แต่วันนี้โดย
อ่า
common sense ธรรมดาเนี่ย
ครับ
รัฐธรรมนูญบอกว่าสนใจกฎหมายเขียนมาแล้วประชาชนจะเดือดร้อนยังไงฉันไม่สน
อืม
อันนั้นผมว่าไม่ใช่ สุดท้ายมันอยู่ที่ประโยชน์สาธารณะวันนี้ดูคนก่อนว่า
ครับ
วันนี้ผมปิดเครื่องไปพันแปด
ฮะ
มีคนเดือดร้อนไหม
มี
เยอะไหม
<laughs> ตัวเลขน่าจะเยอะนะฮะที่อาจารย์บอกมา
อาจารย์บอกคือถ้ามันมันเป็นความถี่แล้วมีคนใช้อยู่หลักหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคมันยังพอพอว่าเออมีการผ่องเผาได้แต่วันนี้คนเป็นหลักล้าน
อืม ครับ
อาจจะถึงสิบล้านซะด้วยซ้ำ
ครับ
ปิดไปเนี่ยคนเดือดร้อน เยอะเป็นจำนวนมาก
ฮะ
เราจะจัดสรรยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ประมูลเราก็ต้องประมูลตามกฎหมาย
อืม
จัดสรรก็ต้องจัดสรรให้มีความ ประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ผมมีโอกาสคุยกับกับกับคนที่มีประสบการณ์ในการจัดสรรคลื่นความถี่เขาก็ค่อนข้างจะบอกว่า เรื่องนี้แปลกสำหรับประเทศไทย
แปลกยังไงอาจารย์หมายถึงว่ามันวิธีการมันแปลกอะฮะหรือว่า
แต่เนี่ยอยู่ๆกฎหมายไปกำหนดให้ประมูลคลื่นความถี่อย่างเดียวโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
อืม
นั่นแหละครับที่เขา concern ว่าถ้าประมูลแล้ว คนที่เข้ามาใหม่จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก
ครับ
เขาจะปิด จี เอส เอ็ม เพราะวันนี้ไม่มีอุปกรณ์ลงทุน จี เอส เอ็ม กำไรน้อย
ครับ
ทำไมเขาจะไม่ปิด
เขาต้องให้บริการ สี่ จีอะไรของเขาไป
คือแล้ว กำไรเยอะกว่าต่อหัวเยอะกว่า
ฮะ
ให้คนที่มีรายได้เยอะจ่ายพร้อมจ่ายเงินเยอะได้กำไรมากกว่าดูแลคนน้อยกว่าแล้วก็ได้กำไรมากกว่า
ครับ
OPEX cost น้อยกว่า
ฮะ
ทำไมเขาจะไม่เขาไม่ไม่ทำอย่างนั้น วันนี้คลื่นที่มี จี เอส เอ็ม มีอยู่แค่สองคลื่นเท่านั้นเอง
ฮะ
เก้าร้อยกับ หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
เก้าร้อย อีกสองปีข้างหน้าปีห้าแปดจะหมดอายุลง
ครับ
ความแรงรุนแรงก็คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน สองถึงสาม เท่า
มันโอ้โหคนมันใช้เยอะกว่า
เยอะกว่าด้วย
ขึ้นพันแปดตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เรารู้ก่อนใช่ไหมสำหรับเก้าร้อย
เราเราก็พยายามดูรู้ก่อนแล้วก็พยายามจะวางแผนว่าจะทำยังไงดี
ฮะ
แล้วมาตรการเยียวยาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะกิจอย่างนี้
ครับ
คุณดิงรู้ว่าปีห้าแปดสัญญาสัมปทานของ ที โอ ที จะหมดปีหกหนึ่งสัญญาสัมปทานของ ดี แท็ก จะหมด
ครับ
ถ้าไม่มีประไม่มีประกาศเยียวยาอยู่ๆวันพรุ่งนี้เขาประกาศยกเลิกสัมปทานขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ใครรับผิดชอบ
อืม เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันถือว่าเป็นกรณีศึกษาได้เลยไหมฮะเป็น case study เลยไหมฮะเพราะมันครั้งแรกที่มัน
เป็นตอนนี้ ครั้งครั้งแรกจริงๆว่าประกาศตัวนี้เรามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ การสิ้นสุดสัมปทานอาจจะสิ้นสุดโดยเวลาของมันเองกับสิ้นสุดก่อนเวลาของมัน
ครับ ครับ
ซึ่งพวกนี้เป็น ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ๆเขาถ้าเกิดยกเลิกหรือศาลสั่งว่าไอ้สัญญาสัมปทานไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องหยุด
อืม
ระหว่างหยุดเนี่ยคนที่อยู่บนโครงข่ายพวกนี้คนที่อยู่บนสัมปทานพวกนี้เขาจะทำยังไง จะเอาอะไรมารองรับเขา
คือถ้าเกิดกรณีที่เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยมันหมดโดยที่ไม่ได้หมดตามอายุสัมปทาน
ไม่ช่วยทำอะไร
อยู่ดีๆเกิด อุบัติเหตุสักอย่างแหละต้องหยุด
ใช่
แล้วจะทำยังไงอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นอาจจะทำยังไง
ใช่ ทำไง
ถ้าไม่มีมาตรการเยียวยา
ประมูลเลยเปล่าทำได้เปล่ามันไม่ได้
เพราะฉะนั้นไอ้มาตรการเยียวยาตรงนี้ก็สามารถที่จะมานำใช้ตรงนั้นได้
ใช่ครับมันเป็นนอกจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งวันนี้มันก็ฉุกละหุกมาก
อืม
เพราะว่าหลังจากประมูลขึ้น สามจี มันก็จะมาสู่การประมูลทางนี้ถ้าเราประมูลไป แล้วเขาได้ความถี่เขาไม่สร้าง network
ครับ
เพราะว่าทีมที่สร้าง network มันก็มีอยู่จำกัดด้วยด้วยด้วยจำนวนหนึ่ง
ฮะ
วันนี้ สามจี ยังขึ้นไม่เต็มเลย
ครับ
วันนี้ประมูลขึ้นอีก
มัน มันต้องใช้เวลา
มันใช้เวลาหน่อยแต่เราเร่ง
ฮะ
เราพยายามเร่งแล้วแหละ
ครับ
แต่วันนี้มันไม่ใช่หลักเดือนเนี่ย
อ่า มันมันต้องเป็นปีเนาะ
เหมือนคนที่เนี่ยผมฉีดยาเข็มแรกแล้วผมยังไม่ดูอะไรเลยผมฉีดยาเข็มที่สองไป
ฮะ
ชัวร์ไหมว่าจะหาย
มันต้องประเมินก่อน
ประเมินนิดนึง
นะฮะ
เพราะว่าช่วงเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ดูด้วย
ครับ นะครับอาจารย์ครับเราคิดว่าเราจะได้ประมูลทันไหมฮะพันแปด
คือสุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ยไปปี
ภายในเยียวยาไปปีหนึ่งเนี่ยมันจะทันไหมถ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นมันไม่ทันอีก
เยอะๆก็ ต้อง ยังไง
มีข้อนู่นข้อนี้ออกมาอีกแล้วทำยังไงอาจารย์
คือคือตอนเนี้ย
ครับ
โดยภาคบังคับเราต้องประมูลในกันยายนแน่ครับตารางออกมาแล้วมีมีการอนุมัติตารางเวลาต้อง ประมูลในเดือนกันยายนปีหน้าครับผม
ปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้น หนึ่งปีในการรักษาเนี่ย ต้องทำให้ได้
ยืนยันอีกทีนึงนะฮะว่านี่ไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ให้บริการ
ไม่ครับ
เพราะตอนนี้ผู้ให้บริการมีสองเจ้าถูกต้องไหมครับไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์
ถูกต้อง ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้รัฐวิสาหกิจไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้เอกชนครั้งนี้จุดประสงค์อยู่ที่ประชาชน
อืม สุดท้าย
เราคำนึงประชาชนอยู่
สุดท้ายคือยืนยันว่าเพื่อประชาชนเยียวยาเพื่อผู้บริโภคอย่างเดียว
เพื่อไปบริโภค ใช่ครับทั้งรัฐวิสาหกิจทั้งเอกชนต้องไม่ได้กำไรจากการเยียวยาหนนี้
อ้าว ไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรไม่ไม่ได้มีเม็ดเงินที่เข้ามา
ไม่ไม่ได้มี
สู่
สู่
สู่ผู้บริหารอย่างสบายใจไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ราคาเรายึดประชาชนเป็นหลัก
ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุด
สุดๆแล้วรัฐไม่ใช่รัฐวิสาหกิจนะครับประโยชน์ของรัฐก็หรือประโยชน์ของชาติก็ต้องได้ด้วย
อืม
นะครับ
แต่แน่นอนนะอาจารย์มันไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะมันก็มีนักวิชาการที่ออกมาบอกนี่นะครับบอกมาตรการคุ้มครองชั่วคราวอะไรเงี้ยมันผิดหลัก
อ่า การ คือคือวันนี้ถ้า วันนี้ รัฐธรรมนูญสนใจเทคนิคทางกฎหมายหรือสนใจประชาชนมากกว่า
มัน อืมแต่มันเป็นตัวหนังสือไงอาจารย์
มันอยู่ที่ตีความวันนี้วันนี้อยู่ที่ตีความวันนี้เราเห็นคนประชาชนกำลังจะเดือดร้อนแล้วเราตีความเพื่อให้ประชาชนเดือดร้อนหรือเราจะตีความใช้กฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน
ครับ อ่ะ ครับ อืม ครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถ้าฟังแล้วก็คงต้องไปนั่งลองวิเคราะห์นึกคิดดู <laughs> นะครับว่าสุดท้าย
คนเป็นคนสร้างกฎหมาย
ฮะ
และตัวกฎหมายมีปัญหา
ครับ
เรากำลังจะใช้กฎหมายที่มันเป็นปัญหาเพื่อให้คนเดือดร้อนหรือเรากำลังจะใช้กฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
ฮะ อืม อืม นะทิ้งท้ายไว้ดีนะฮะอาจารย์ตรงนี้นะครับสรุปสุดท้ายแล้วนะครับว่าการบอกว่าที่เรา เยียวยาคลื่น พันแปดร้อย โดยไม่ทำการประมูลภายในปีนี้ให้ให้ทันนะครับ
ครับผม
มันจะไม่ได้ทำให้ชาติเสียหายถึงขนาดที่เขาออกมาบอกเลยนะแสนหนึ่งแสนหก
ล่าห้าหกหมื่น
หมื่นล้านบาท
ผมว่าประมูลโดยไม่สนใจอะไรเนี่ยเสียหายมากกว่า
ได้ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เจษฎานะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ Samsung Smart ที วี พิสูจน์เองกับมือให้เห็นกับตานะครับอาจารย์และผมลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Samsung Smart ที วี ควบคุมด้วยเสียงและท่าทาง สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่า